โอ้ยหนอ โอ้ยนางเอ้ยคันว่ามาจะมาแล้วลำผู้ไทยจะมาแล้วมาเอาแนวจะมันไว้มาเอาในเจ้าไปหวานนางเอ้ย ล่ะเอ้ยหนอ แฟนเอ้ย
สวัสดีครับเป็นหมอแคนแฟนหมอลำที่รักฮักแฟงแฟนแฟน เอฟ ซี ที่รักฮักแฟงนะครับมื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศสดๆพี่น้องมีหมอลำเพิ่นมายามเนาะ
อืม
อืม
หัวหน้า
หมอลำเพิ่นมายามเพิ่นมาจากบ่นี้พี่น้องจากเซโปน
หวาย
โอ้เนาะ มาโว้จังซั่นเนาะ
หมอลำเคนหมอลำเก่าเด้อพี่น้องอ่าหมอลำเคนเซโปนพร้อมด้วยหมอลำเดือนเนาะครับเพิ่นมาเยี่ยมยามตามข่าวมานี่เพิ่นเป็น
หมอลำวงเดือนจำมาจาก
อ่าหมอลำหมอลำวงเดือนเนาะ
มาจากซีเมืองแฮงบ่ได้
พูด มาจากเซบังเหียง
สวรรณเขตว่ามันยังมันยังดังแน่
เออสวรรณเขตเพิ่นน่ะหลายทางอยู่เพิ่นเลาะๆๆมาแถวนั้นพี่น้อง
อ่า
อ่าพอดีมื้อนี้ก็สิได้ขอฟังลำย้อนยุคจักหน่อยเพิ่นเป็นหมอลำแต่สมัยโอ้หลายปีแต่สมัยไป
อืมบ่อย
พุ่นละไปขึ้น แข่งบักโปงล่างซะก่อน <laughs> มาพอกัน
ตาเท่าที่คำทำข่าว
เออสี่สิบปีขึ้นหลังเลยเนาะ
บ่อย แม่น
นี่ไผลำมาพี่แค่นี่ลำแค่นเนาะ
เนาะลุงเนาะ ประมาณสี่สิบปีขึ้นหลัง
อืมลำบ่
ต้นตำรับผู้ไทยต้นตำรับตังหวายอยู่นี่พี่น้องอืมเอาฟังผู้ไทยก่อนแต่ก่อนก่อนได้ก็ได้คนเครื่องกักเครื่องเครื่องกลางๆ
หน่วย
เออ
เอ้ย
สดสดร้อนๆพี่น้องว้าฟังนี่มันคือมือส่งมาละวงเดือน
ไหว แม่นบ่เสียง
โอ้ยก็แม่นแล้วเนาะ
แม่นอยู่บ่
อ่าลองเอ่ยเบิ่ง
โอ้ยหนอ โอ้ยนางเอ้ยคันว่ามาจะมาแล้วลำผู้ไทยจะมาแล้วมาเอาแนวจะมันไว้มาเอาในเจ้าไปหวานนางเอ้ย ล่ะเอ้ยหนอ แฟนเอ้ยคันคู่ใดน้องขี้ขานบ่มีใดเจ้านอแนวนั้นละนะ ล่ะเอ้ย แฟนเอ้ยคันไม่ให้น้ำบ่นาคันไม่นาน้ำบ่หวงฝนตกลงน้ำบ่แก่นดีหนอ คันไม่แฟนได้แต่ห่างพลาควายแม่นบ่มีละนะ ล่ะเอ้ย <coughs> ว้าย
โอ้เจ๋วเจ๋วพี่น้อง
โอ้ย
เพิ่นเอิ้นว่ามุดน้ำมาพ้อกัน
ไม่ไหว บ่เคยรับแต่คือว่าจะลุ
สิบปีลำซาปีลังทิมไปโดนแล้วเล่าว่าเนาะสี่สิบกว่าปีแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นต้นฉบับหมอลำอีหลีพี่น้องพู้นล่ะ
เออ สิบกว่าปี
มาจากเซบังเหียงบ่ละวะ
ได้มาแต่ไกลโม่
เซบังเหียงเนี่ยเซโดนเนี่ยทั้งสวรรค์เขตเนี่ยก็แล้วแต่สิว่าไปเนาะเอาบ่ฟังว่ากัน
อืมมันก็ลงก็ลืมไปแล้วเนา
โอ้ยเนาะ
เออนี่คือ sample เพราะว่า
ะ อ่าจะเปลี่ยนไป
มันเข้าขี้เมียงได้แน่เนาะ
วายบ่ได้บ่ได้ซ้อมจักเทื่อเนาะ
เพราะว่าบ่ได้ซ้อมแล้วก็บ่ได้สัมผัสที่ว่า
เออเอาอัน อันเอาตั้งไว้ตั้งไว้
ต้องวายบ่
ตั้งไว้ลงมือตั้งไว้มันคนละเสียงเลยเนาะตั้งไว้เนาะ
อันนี้ว่า
คนละเสียงเลยเว้ย
เดี๋ยวเสียงกัน
โอ้ต้องวายแม่นเนาะ
เออเออโอ้ยเนาะได้บ่วะ
อุ้ยดีคนกูจบคันแม่นจังน้อง ลาลอยเอ้ยคนงามคันแม่นจังน้องกินข้าวคันแม่นกาบยาง ลาเอ้ยคำแพงเอ้ย นางเอ้ยขันคนโกขันไม่ไผ่บาน คนกลางขันไม่ไผ่ป่าขันคนงาขันไม่กี่วน คนคนขันมองพนางลาเอ้ยขันอีหลีได้ละบะคนงามเอ้ย
บ่ละบ่
เมื่อแล้วเมื่อยเด้
โอ้ย
ก็ก็ลำบ่มีเนาะ
เอาเป็น
คีย์เพิ่นก็บ่
เมื่อ
เสียงก็บ่เข้าคีย์กันอยู่ในนี้เนาะ
มัน มันมันมันเข้ามันเข้ากี่ต่อกี่ตมบ่แล้วว่าซั่นละว่าต้องรื้อฟื้นใหม่เดี๋ยว
เปิดไหมมันต้อง
ก็
กินไป
มันต้อง
อัน
นำ
เอาอันเอียงเนาะ
เออเอาขึ้นมาขึ้นมาเอาตัวใดมัน
เอาพรสวรรค์บ่เอียงพรสวรรค์ไม่เลย
พรสวรรค์เนาะ เออ หมดหมดน้ำมาพอกันพี่น้องเอ้
โอ้ยมัน
คีย์เพิ่น
ย
ก็คือว่าละ
น่ะก็ บ่มีให้ปีกมัน
เออ
จักสิเอาหยังพวก
มันบ่ทันไปหาเอาหาเอาเขาข่วยอยู่ เขาข่วยมาเฮ็ดอืม
บ่ไม่อันนั้น
เขาข่วยดอนมาต้ม
พรสวรรค์ตะกี้เจ้าเขียนข่อยอยู่ก็ลืมก่อนมันมัน
บ่ขวดสปอนเซอร์ก็ได้ขวดอันนี้ก็ได้
เออ
มันมันจะเตือมันก็ลืม
เนี่ยนะคุณลุงมันเป่าอยู่ในมันก็เลยลืมได้แล้ว
โอ้ยมือ ไม่ไม่แก้มน้องจะไม่ไม่ สาวผู้ไทยน้องไก่เอ้ย นางเอ๋ยขึ้นมามาน้องเห็นหน้ามางามไรแต่น้อ ในน้องนางเอ๋ยยับเข้ามาน้องไก่ไก่จากเมื่อไว้เจ้าเหตุแนว แฟนเอ๋ยขันบ่จริงอ้ายบ่เว้าขันบ่เอาอ้ายบ่ว่าในน้องนางเอ๋ยรับผ้าผ้าก็ลามได้รับไฟใหม่พี่รับเอา วันส่วนขันส่วนกล้วยทนี่ขมที่จะขอลงไม้นมขันว่าจังใดน้องเดลา โอ้ยพ่ออะไรครับ โอ้ตายตายตาย
โอ้เพราะมันจะได้เอาหนามมาโปะกันได้เด้
วาย
เนาะ
เสียง
บ่
มามา
ดังเลย
ได้บ่ได้ข้อกับเขาขี้เมียงมันว่าเนาะ
เนี่ยมาเล่นน้ำไม้เธอเนี่ยมันเป็นจังซี่แหละ
แม่
ข้อกับเขาขี้เมียงแน่
มันมักม่วนเนาะไว้เนาะ
อ่าห้วย
แต่ว่า
หมอลำเก่าเนาะ
คันแล้วก็ซ้อมกันเรื่อยมันก็เตะนั่นอยู่
เออ
เออเนาะ
เนี่ยมาพอกันแบบมันมีก้อนล่ำยังเฮามันก็
เออ
แม่นอยู่
ไปเรื่อยมัน
มันก็ต้อง
แม่น
ก็คล่อง
ว่า
อยู่เดี๋ยว
ไปเองมัน
เรียบเรียงของคีย์ของมันที่ว่าแนวใดเป็นจังไดเออบาดนี้มันก็เลยว่า
เออจะได้ลื้อฟื้นอยู่ดอกจะได้ฟื้นอยู่ว่าว่า ฮักกันมาพ้อเนาะพี่น้องเพิ่นก็ฮักกันมาแต่พุ่นล่ะมาแต่ไกล
มา บ้านแล้วมันคลายหนาว
ฮะ เอ้า
อันหมอลำวงเดือนเนาะเป็นจังได
ว่าไป
เอ
เอาเอาแน่เอาพอได้เป็นก่อนนะพอได้
อย่านบ่ได้อยู่บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกอ้ายบ่ได้
ฮะ แน่ มาถึงบ่ได้
เพราะว่า
สังเกตได้พี่น้องหัวหนักลงรวมหัวหนัก
บัด มันมีกันสารวันนี่ก็รับได้อยู่แต่ว่าเฮาต้องมีก่อนมันนะมันมันก็เสียงหนึ่งต่างหากได้สารวัน
เออ เอาเอาเอาเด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 าลองมาสารวัน
สารวันบ่มันเอาแบบใดวะ
เออมึงเรียกเป่าเนี่ยนะลืมสารวันลืมลืม
ก่อนของสายฝนนะมันยังเรียกเข้ากับบ่ได้คือกันเขาบ่ซื้อแผ่นมันมาซื้อ
สารวันนี่ลืม
สารวันลำสารวันเป่าไปได้มือเด้อ
แต่บ่ลืม
สารวันสายฝนนี่เฮายกให้ลำดับ
ตามผลบ่ฮึ
พอดี
โอ้ย
แม่นบ่เนาะ
ต้องหาเจ้าก็ได้พี่น้องหาขี้
หาขี้มันซะก่อน
หาขี้ก่อนเพราะว่ามุดน้ำมาพอกันเพราะโว้โดนหนาวๆเนี่ย
อืม
หาขี้ก่อน
เออบ่ได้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  มันเสียงมันต้องเสียงขึ้นแห้งพอดีเลย
บ่เออเดี๋ยวบ่
เออ มันต้องเป็น
บ่มันเสียงสูงโพดแค้นเนาะ
บ่
เออเอ้ย
แต่ว่าแค่เสียงแค่เสียงต่ำมันขึ้นมันก็มันคือกันแหละแค่สูงมันก็ลงต่ำแท่นต่ำมันขึ้นสูงบาดนี้บ่ได้บ่ได้เสียงบ่ได้
แค้นสูงโพดบ่ อืม
โอ้ยบ่ฟันว่ากันได้พี่น้องมันจากหัวเพราะว่ามันมามุดน้ำมาพอกันนะพี่น้อง
มันจะง่อย มันลงที่
นี่บ่เนาะ
นี่แหละที่ถือ
โอ้ยน้อ เด้ ลอยเอ้ยคันว่ามามาแล้วสารวันมาแล้วมาเอาแนวแต่มันไว้มาเอาในจะใบหวาน เอ้ย นางเอ้ยคันบ่ได้ขี้ข้านบ่มีได้จะนอแนวนอแนวนั่นล่ะนานา นอไหนน้องนี่นาง แฟนเอ้ยคันว่าใจประสงค์แล้วกลางดงกะว่าทงคันว่าใจน้องขี้ข้านกลางบ้านให้ว่าดงว่าดงเดี น้อง ลอยเอ้ย จบแล้วพอ
โอ้
เอาสำนี้ยาวหลายแล้ว
เอาพอได้พอได้เป็นกระแสยาเพิ่นโอ้ยพอได้คืนหอดกันนะพี่น้องโอ้ย
เออ เอาแบบ
บัดนี้บ่มันม่วนเจ้าก็
ล่ำมีก่อนต้องมาล่ำดีๆคนหาก่อนต้องมาล่ำ
เออคนหาก่อนให้เพิ่นซะก่อนเนาะพี่น้อง
อ่า
อีกบ่โดนค่อยติดตามทาง
นะ
ช่อง YouTube บ่าวอีสานนี่พ่อพ่อบรมครูหมอลำแล้วเนาะ
โอ้ย
<laughs> ให้เพิ่นลำเป็นเครือไปก็ได้คือเครือหวายนี่
แม่น
<laughs> นี่คือเพิ่นเอิ้นว่า เป็นมูลมรดกอีสานตั้งแต่สมัยสี่สิบปีห้าสิบปีขึ้นหลังแต่ก่อนก็เป็นวงโปงลางนะพี่น้อง
วงโปงล่าง
เพิ่นก็เป็นพระเอกหมอลำให้เป็นลำพรสวรรค์ลำ เงิมครับเงิมลำสารวันลำตังหวายลำพุไทยเพิ่นเป็นผู้ เป็นผู้นำเอาง่ายซะเป็นเป็นพระเอกเนาะแต่ก่อนเนาะอืมอ่าพร้อมทั้งกับหมอลำวงเดือนนี่หมอลำวงเดือนเพิ่นก็ไปอยู่ประเทศนอกหลายปีเลยพี่น้องฮักก็โง่มาหากันจนหลงกันตั้งแต่ก็ได้
อืม
โอ้เจ้าหน่อยจัง
เอาเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยจะจะกลุ่มมันจะปิ้นอะไรปิ้นก็ปิ้นหัวอวยหัวลงหนักอวยหัวหนักลงลุมบ่ได้
เออโอ้ย เขาก็จะว่าไม่ดีเป็นมันอ้อพี่อีกแล้วเนาะ
เออเอาบาดนี้ก็ถือว่ามาโอ้มาร่วมกันเนาะพี่น้องเพิ่นนี่เป็นครั้งที่สองที่หมอลำวงเดือนเพิ่นได้มาพ้อกับบ่าวอีสานพร้อมทั้งหมอลำเคนเซโปนหรือว่าหมอลำเคนอิหยัง นามสกุลสายาหมอลำหมอลำเคนหยังมาเสียงหยังเนาะพ่อใหญ่อาจารย์สวัสดิ์แล้วเออหมอลำหมอลำเคนเซบังเหียง โอ้ย
อาจารย์สวัสดิ์ลำมักแต่ได้แต่ว่าล่ำเนี่ยว่ามามาเลยรู้ว่า
เออมากแล้วห้อยว่า คันหมอลำเคนบ่ไปแล้วบ่สิไปไปงานไปงานแล้วบ่ไปได้แต่ก่อนเนาะ
ไป
อ่ะก็ฝากพี่น้องเอาไว้ในอีกบ่โดนเนาะมื้อนี้เพิ่นได้ มาแล้วก็สิได้เอาจดเอาตำรับตำรานำหมอลำวงเดือนเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นคำพญา แต่เฮาสิเอามาห้อยเป็นก่อนลำ บ่ว่าสิเป็นลำสารวันลำพุทธไทยลำตังหวายนะครับ
เออ เอาก้อนล่ำม้อยละเห็นมือน่ะเธอจมผู้เดียวเธอว่าเออกับตัวนี้เฮาเฮาหยิบคือเอาเธอเล่าบองอะไรมันนั่นเฮาก็เล่าโตเพิ่มไม่ได้นะแต่ว่ามันบ่ตรง
อ่าเด้ เออ อืม นั่นแหละเฮาเฮาก็แม่นอยู่ตัวใดบ่น่ะเฮาก็มาเสริมใส่
เฮาก็ มาเติมใจ
คือได้ความอันนั้นไว้เป็นพื้นฐานนะ
เออเป็นพื้นฐานโตเป็นพื้นฐานไปไปมองแล้วมันตก
เออไว้เป็นพื้นฐาน
เป็น
เอาเลย
เออ
อักขระบัดนี้เฮาบ่ดีบัดนี้เฮาก็แกะ
เออแก้วออก
เออแกเอา
อ่า
เออแก้ว
มาขัดเกลาเพิ่นว่าขัดเกลา
เอาเออ
แกะคือว่านั่นสลักลายเนาะมันบ่เหมาะสมอะไรเขาเห็นมาเขาก็แกะ
แต่ว่าเธอได้หลายก่อนนะเห็นเธอเล่าให้ฟังเธอไปเออมันเป็นลำเอาเป็นพีมันดอนไหนคอนสวรรค์นี่ยังก็ได้นะ
เออแม่นมันจะได้สืบสานจะได้
มันก็ลำได้อยู่ลำผู้ไทยนะ
เพิ่นเอิ้นว่า จะได้
แม่ยังก็เตตีอเมนแลนลัดอันเดียวตัวนั้นก็ก็ดีอยู่แต่ว่าเฮามาลำมันก็ได้นะ
เออ
มัน
บ้านเฮาก็ได้แต่ละขั้นตอน
เออ
แต่ละแต่ละภาคบนเฮาจื้อได้นะ
อืม
แต่ตีนแตน
บ้านนี้ก็
เป็นคำพญา
บัดนี้
หนึ่งมาก็อัน
หน่อยเนาะ
คิดเห็นสองเฮาเว้าเถียงหน้าบ่มีภาค
อืมอันนี้ความเก่าอีหลีเหรอเด่นเนาะ
อัน เออบ้านนี้ก็
ความเก่า
ความเก่าวันนี้เฮาไปแต่งเป็นก้อนลำก็ได้
ก็ แม่เจ้าลากไม่
เออ
กูเป็นก้อนพญานะ
แม่เจ้าลากไม่ พ่อเจ้าลากไม่แส่แม่เจ้าโยนไม่ค้อน
อืม
เอาหัวอายแลน้อง
โอ้
นางเอ๋ยเออ
หักหลาย ย้อนความหักความแพง
เออ
เออ
โอ้
หุ่มไว้เลยโดนนะ
เออเอาหัวไปห้องไว้โลดบ่ให้ติด
อ่าแต่ว่าหัน
บ่อยติดผู้สาว
อ๋อ
บ่มีฝา
อ๋อ
พ่อเฒ่านั่นเห็นแหละแม่เฒ่าเห็นแล้วพวกสองเอาว่าโอ้ย
เออ เออ
มักฮักกันนั่นน่ะมันก็เกี่ยวมานี่แหละ
เออ เออไอ้คือความเกี่ยวความอุลุ่มไปตลอด
มาแล้วก็ เออจักฮักบ่ฮักจนว่าบ่ได้เจ็บ ตีเนาะอันลูกนั้น
อืม อืม
เอาหัวอ้ายแล่นห้องไว้เบิด
อ่า
แม่นสิแนวใดก็ได้
อันนี้คือความหัก
เออคือความหมายมันเป็นความหมายที่ลึกๆ
คือความหมายเป็นพญา